ครับ M slash สวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้เราก็มาพบกับรถ Yamaha ที่ชื่อว่า M slash นะครับนี่ครับ Yamaha M slash ครับเป็นรถ 150 cc แต่ว่าคันนี้ได้ทำการอัปเกรดเป็น ลูก 60 มิลนะครับแล้วก็ทำก้านสูบให้เป็น ก้านของยูม่านะครับแล้วก็ทำฝาสูบใหม่ตกแต่งฝาสูบเดินคอท่อเดินทำผ่าท่อปลายนะครับ แล้วก็มีทำเรือลิ้นเร่งทำหลายอย่างครับทำเยอะ จนกระทั่งได้ดีครับตอนที่มาก็ลูกสูบแตกมา ตอนนี้ก็มาต่อยอดมาทำความ เสถียรให้กับตัวรถนะครับ ใช้ดีครับแล้วไปลองวิ่งมาแล้วครับก็ ติดมือดีครับทุกอย่างเสียงเพราะครับ จะดีแค่ไหน เราไปติดตามกันครับใน M slash วันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามารีวิวกันในตอนเย็นนะครับ ตอนประมาณ 18:40 น.ครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 10 นะครับ ก็เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ปีสากล 2023 ครับรถเรื่องราวที่มารีวิวในวันนี้เป็นรถ Yamaha M Slash ของคุณพันลบหรือว่าคุณโอนะครับอยู่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าไปไปมาแถบสุพรรณบุรีก็วิ่งทางยาวๆบ่อยๆครับคันนี้ได้ทำ เป็น ลูก 60 มิลครับอัปเกรดต่อยอดจากของเดิมที่ตีปอกมาแล้วลูกสูบแตกนะครับแล้วก็มาทำใหม่หมดเลย ท่อไอเสียก็ทำใหม่อะไรก็ทำใหม่หมดท่อไอเสียของเดิมที่ทำมาผ่าโล่งดังแล้วก็ตัดปลายให้สั้น ลงมาแถวๆนี้นะครับตอนนี้ก็ใช้ มีปลายอีกอันหนึ่งแล้วก็เลยไปทำไส้มาให้ใหม่พร้อมเดินคอท่อใหม่ ครับเดินคอท่อใหม่สวยเลยครับ เดินสวยเลยครับคอเลสใหม่เอี่ยมครับ แล้วก็เก็บสภาพปรับสภาพให้ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคันนี้เป็นก้านยูม่านะครับ ก้านยูม่าสามารถรับลูกได้ถึง70 มิลนะครับ70 72 มิลยูม่ารับได้นะครับแล้วก็ลูกก็เป็นลูกฟอสแท้นะครับ60 มิลของเอสปาด้าฟอสแท้อย่างดีกล่องใหญ่อย่างแพงนะครับก็ตอนนี้ก็ แล้วก็มีเปลี่ยน ระบบคลัตช์ชามนอกชามในเปลี่ยนหมดเพราะว่ามันไหม้นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เดินคอท่ออะไรทุกอย่างครับพร้อมทั้ง reset ECU ให้หมดนะครับทุกอย่างทำหมดเลย ครับแล้วก็มีเรือนลิ้นเร่งก็ทำ หวานปากให้ใหม่นะครับ พวกยางคอไอดีที่ไปตัดออกก็หาของเดิมมาใส่ให้แล้วตอนนี้ก็ใช้ได้ดีวาล์วน้ำไม่มีมาหายครับ <laughs> ไปทำยังไงหายมาตอนนี้ช่างสอนก็หาวาล์วน้ำใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ครับน้ำยาก็เป็นน้ำยายามาฮ่านะครับน้ำหล่อเย็น ของเดิมที่มาติดรถมาก็เป็นสีเขียวครับช่างสอนก็ใส่เป็นสีแดงสีชมพูให้แล้วครับคันเร่งนี่ก็ทำให้ใหม่ครับล้างให้ใหม่นี่ครับเด้งเด้งป๊อกป๊อกเลยครับครับนี่เด้งครับ นะครับได้ยินเสียงครับป๊อกป๊อกนี่ครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมใช้ฮะลองฟังเสียงดูนะครับไปฟังเสียงเครื่องกัน ครับอันนี้ท่อตีใหม่ วันนี้ใยแก้วยังแน่นอยู่จะมีเสียงดังนิดหนึ่ง วิ่งสักวันสองวันก็เสียงก็จะเบาลงกว่านี้อีกเพราะว่ามันจะเริ่มขยายตัวใยแก้วขยายตัวแล้วก็จะเบาครับตอนนี้มันแน่นจัดอัดไว้เต็มที่นะครับ ครับดูนะครับเร่งดีครับ เร่งหมื่นรอบขึ้นได้เลยครับ ก็ ต้องให้เจ้าของไป run-in ใหม่นะครับ run-in ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งก้านทั้งลูกต้อง run-in ใหม่หมดเลยครับ ก็ ตอนนี้ก็ใช้ดีแล้วครับ ตอนที่มาก็แย่เหมือนกันวิ่งเหลือ80ลูกแตก <laughs> ครับดีที่วิ่งมาได้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสอนวงสว่างมาตลอดครับก็ทำรถที่ไหนไม่ถูกใจยังไงก็นึกถึงช่างสอนวงสว่างครับยินดีต้อนรับ สมาชิกทุกท่านนะครับก็ สายยามาฮ่าเราเข้ามาได้เลยครับไม่เป็นไรเอาอยู่นะครับ มีปัญหาอะไรก็เข้ามาครับผมช่างสอนวงสว่างก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม